ทักมาดิเออ
อันเนี้ยมึงฝรั่งอ่ะ
บอกซีดาอยู่ไหน
บักซีดาเฮียเลยมึงอ่ะ
มันไม่พูดวะกูจะออกกูจะลดให้เขา
เอ้า มึงก็ไปฟุตฟิตฟอร์วายกับเขาก่อนมา
ไอ้ยางน้องก็ฟังดีๆอย่าเพิ่งเข้ามาเดี๋ยวเอาออกให้ ฟังนะหยุดนะดูลูกตาอยู่
อ่ะ อ่ะ อ่ะเอาคุยฝรั่งคุยฝรั่ง
ให้ทักทายใช่ปะ
อ่าทักทาย
ถ้ามึงไม่พูดอ่ะ
เฮ้ยมึงมึงมึงทักทายฝรั่งบ้าหรือทักทายแบบเนี้ย
คืออะไร
ก็สไตล์มึงมึงมึงเจอฝรั่งปั๊บมึงทักทายว่าไง
เออพี่พูดภาษาเมืองไปแล้ว
อ่ะ ไม่พูดภาษาอังกฤษเลยภาษาฮอลแลนด์
แล้วจะฟังไหมล่ะจะพูด
เขาฟังอยู่แล้วมึงพูดได้เอา
แล้วแล้วเท่าไหร่ให้ถ้าคุยได้ให้เท่าไหร่
ให้พันหนึ่ง
ไม่ได้มันไม่ให้เอากับฝรั่งดิ ผมอยู่ได้
เขาให้
เอาเขามาบอกกันก่อน
อ่ะ
ได้เอากับฟังกันต้องให้ติ๊บเดี๋ยวว่าบอกว่า
ก็ทิปอยู่มึงพูดก่อนดิมึงยังไม่ได้พูดมึงจะเอาทิปอะไรไง
เจ้าไม่พูดเองอ่ะบ้านอ่ะ
อ่ะมึงพูด
ไม่ต้องเอากับคนนี้ได้ถ้าพูดกับเขามันได้
จะให้เองพูดฝรั่งเองก็พูดฝรั่งสิ
เดี๋ยวฟังนะ
อ่ะ
แกแกตอบภาษาฝรั่งนะ
อ่ะ
ไม่พูดไทยไม่พูดไทย
อ่ะมาไม่พูด
เออ
ไทย
Speak English, speak English.
อ่ะ
เอาพูดเลยนิด
ฮะ
นิด
นิด
เออ
นิดอะไรมึง
พูดอย่างนี้ กูตัดซิดออกกูมิดไหมเออ
มึง
ก็ลิดไงเออ
อ่ะมึงมึงเจรจาเลยเจรจาเลย
คือแปล
ไม่ต้องแปลมึงพูด
ไอ้เหี้ยเงินมึงที่ไหน
อะไร
กูต้องแปลเอาเงินพันยี่สิบยังดี
เดี๋ยวกูจะให้ฝรั่งกระทืบไปปะสมจิตให้ดู
กูจะออกให้มึงได้กับหมูอ่ะ
เดี๋ยวมึงคุยไม่รู้เรื่องกูใช้ฝรั่งกระทืบมึงนะ
คนอ่ะ ฟังนะ
เขาฟังมานานแล้วมึงก็พูดสิ
คุย กูพูดแล้วแต่มันไม่ตอบกลับ
เอามึงพูดไป
ผมไม่รู้
ก็ใช่คือมาพูดมั่วๆก่อนถ้าแกไม่ตอบกลับมาแกก็โดนเก็บเพราะคนที่โดนเก็บแล้วแกไม่รู้ข่าวถามนะ
ไม่รู้ไม่รู้
ห้ามห้ามคำว่าไม่มีปัญหาให้เก็บคำนั้นไว้คืออ่า
อ่ะ อ่ะ
no no แปล นี่กูแปลให้มันพูด เก็บคำนั้นไว้เออต้องห้ามห้ามบอกคำนั้นด้วยไม่กลับคำนั้นแล้ว
ฝรั่งเริ่มงงแล้ว ฝรั่งเริ่มงงแล้วฝรั่งบอกว่ากูเจอตัวเหี้ยแล้ววะ
สบายสบาย
ไม่ได้มันไม่พูดเลยมันไม่ตอบกลับอะมันก็โดนเลย
มึงก็คุยไม่รู้เรื่องไอ้สมจิต
มึงก็เข้าแถวไปก่อน ฟังนะโอ๊ต
เขาฟังหลายรอบแล้วฝรั่งเขาฟังหลายรอบแล้ว
มันต้องมันบอกไม่รู้เรื่องแล้วกูจะพูดกับมันได้ไงมันบอกกับมันเป็นฝรั่ง
ไม่มึงอะพูดไม่รู้เรื่องฝรั่งเขา
มันไม่ตอบกับภาษานอคก
อะไรโนคกโนคก
คนวันทูที
เอาเอามึงก็คุยอ่ะคุย
ฟังนะแกต้องตอบเป็นภาษาอังกฤษ
อ่ะ อ่ะ
เออใช่เพราะห้ามโนพแมน
อ่ะ อ่ะอ่ะเอา
ฟัง
อ่ะ
I don't know
No, I don't know.
speak
Speak English.
home ไหนอะ home go พี่ go ฟังด้วย go go รู้ไหม ไม่รู้เหรอ go
Uh,
ไม่
It's difficult, I know.
ยู ยูมากับใครอะ ต้องบอกมามากับใครอะ
You speak English.
speak speak คนไหน
You can help me.
มา speak รับคนนี้ไหม
Please help me.
เป็นฟ้า
My wife speaks English and Thai.
มาเที่ยวเมืองไทย
Huh?
ไม่มึงคุยภาษาฝรั่ง
กูฟังอยู่ว่ามันพูดอะไรไปเขาไม่ตอบฝรั่งก็ตอบกันได้ไงกับมึงอะ ไอ้กับวันที่เอาเอายี่สิบเอ็ดไว้นะพี่เออ เขาให้พูดอะไรบ้างวะนี่ก็พูดไม่เป็น เป็นภาษาอังกฤษเป็นแขได้ไหมไปเรียนใหม่อ่ะ เขาไม่พี่ต้องตอบเป็นภาษาอังกฤษนะใจเย็นไม่ว่า ตอบไปไหมให้ว่าแต่เราพูดภาษากลางได้ไหม
ฝรั่งเลย
Ja.
ฝรั่งเลย
คิดดูเว้ย
Kap,
อ่าอ่าฝรั่งเลย
kap, kap.
ไอ้แม็กไหม พี่ จะตอบไหม
Doe een beetje grapje met mij of niet?
อังกฤษ
Nee?
ดีไปอีกอะ
Wat, wat vertellen ze allemaal?
แล้วมันไม่คืนยาสีฟันกูด้วยนะอีบาอย่างนี้กูคิดอยู่จะพูดอะไร อีก
Gaat goed?
ไอ้สกุล
Oké, oké. Goed?
ไม่เขาจะมึงเอาเข้าคุก เขาจะจับมึงเข้า
Ja, goed?
เอาแปลว่าจะเอามึงเข้าคุก
คุก
Ja, goed?
จะเอาเข้าตรงนั้นชุด คุกว่ามึงพูดไม่รู้เรื่อง
You speak Dutch?
มึง speak ไม่ได้ตอนนี้ speak เมืองไทยไม่ได้ต้องมันต้องอยู่ที่กู I don't
You don't speak English.
I don't care
Yeah, you must care. Care about me and my wife.
I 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 ชอบแกอ๋อไปว่า I มีอะไรพูดอีกไหมจดหมาย
Yeah, sure.
ถ้าสามสามอ่ะหรือสิบสาม I I pick วันไหนอ่ะบินกลับพร้อมยูแล้วไม่ไม่ได้ก็ว่า I ไม่ต้องบินเพราะว่าเป็นช่างก็บอก แต่ you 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 นี่คือ you นี่ name ก็ต้องชื่อว่ามิสซิสเขียนไม่ได้ คือตัวจริงที่ช่างก็บอกแต่ตัวจริงอ่ะทำให้บ้านที่อเมริกา
Okay, I can sit here.
ไม่มันบอกให้ตรงนี้ไม่นั่งกับมัน
I can sit.
sit นี่คือห้าม
I can sit.
on stand up นะ
I can sit.
นั่งลงละ
Ja, die?
you นั่ง
Oké.
I กลาง รอก่อน เงิน คือมันนี่อ่ะ มันนี่สักหน่อยค่าตอบแทนนะ
Joy, help me.
เฮปแล้วเปิดเปิดไม่ได้ใช่ไหมกระเป๋าอ่างั้น you you United อ่ะ
Help me, wat, waar, waar, waar gaat het over?
you มันหมด you อะไร you money หมดที่
Oh, oké, oké, dan laat ze,
ต้องใช้ใช้แกะไหมป่าบอกมันด้วย
laat ze maar kletsen.
บอกมันด้วยว่า
Ja, oké, oké.
เราต้องเหรียญไหม อะไรร้อยกว่าบาทมั้งไม่ถึงร้อยสี่สิบบาท ร้อยยี่สิบสี่ไหม แล้ว ต้องตอนนี้พักอยู่ไหน
No.
ไม่ได้พักที่ไหนเลย
No.
แล้วประจำทางหรือว่ารถ
เฮ้ยมึงคุยภาษา ฝรั่งสิมึงคุยภาษาไทยได้ยังไง
ไม่เขาต้องการกลับไหมวันนี้ ต้องแปลด้วยว่าแกพูดไม่ตอบไม่ถูกเพราะว่าเราฟังอยู่ในลำคอ
Ja, ze kunnen goed schreeuwen. Zo,
ตอนนี้ยัง
look, look, look,
ไอ
open.
พักพักนี่คงไม่อ่ะหมายว่าตอนนี้จะกลับโดยสารหรือว่าอะไรให้โทรหาใคร ได้ไปขอเงินกับเอาคนนั้น ว่าเอาไอ้นี่ไว้ด้วย
เฮ้ยย่าเปิดห้องน้ำนี่ยัง
รู้ไหม
เปิดห้องน้ำยัง
โนวันนี้ไม่มีที่พักหรือกลับวันนี้ถามเลยทุกคนเขาตอบว่าไง
No, no, no.
โนนี่คือว่าไอไม่รู้เรื่องอะเอออยู่กับเองได้
เอ็งรู้จักเขาเหรอเอ็งไปนั่งใกล้ฝรั่งอะมึงรู้จักเขาเหรอ
รู้
เอาเขาชื่ออะไร
ชื่อเบน
อ่ะมึงถามเขาดิเขาชื่ออะไร
ชื่อ
เฮ้ยไม่ภาษาอังกฤษดิ
มันตอบไม่ได้ดิ
เขาตอบได้มึงก็ฟังไม่รู้
มันไม่พูดนะเด้
เขาพูด
มึงไม่อยู่หรอก
อ่ะมึงมึง
What your name
Mister Martin.
สมาธิ
Martin.
โอ้มึงไม่ต้องมองหน้าพี่เขาดิ
มึงต้องดูพวกแปลให้พวกอันจิรพรชื่ออะไรนะ
สปาทิน
สปาติ น
Mister Martin. Yes.
เอสสปาตินแล้วอยากรู้จักว่าอยู่ชื่ออะไรไหม
Koen Martin.
สมจิต
Ja?
เป็นภาษาไทยสมจิตไปแล้ว แล้วมี อะไรอีก
What is your name?
What your name คือบ้านอยู่ไหน เอากูก็ถามกูก็ต้องแปลอย่างนี้ไอ้เหี้ยกูเป็นใบ้หรือเปล่า
ผม
ก็เลยบ้าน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 อยู่นี่
ผมอยากให้ บอกเข้าอยากบอกเข้านะ
มึงไม่รู้เรื่องพ่อบอกตาปะวะอืม
เฮ้ยเขาเอกภาษาอังกฤษนะ
โอ้ เอกภาษาอังกฤษภาษาต่างประเทศก็แปลแล้วลุง
ภาษาอังกฤษเขาได้เอนะ
เออนี่จะถึงเลขสามพวกกูแล้วนะลุง
ใช่ไหมเองเองเรียนสี่จุดศูนย์ศูนย์ไม่เหรอภาษาอังกฤษได้เอ
สามแล้ว กูว่าห้องห้าแน่
เออ
เลขสองอ่ะเออ ได้สองรอบเลยห้องห้าแน่วันเนี้ยยาเส้นอ่ะไม่ก็ห้องสี่สี่แล้วนะ ให้ให้มันตรงห้องสี่มันอยู่แล้ววันเนี้ยห้องห้าไม่ให้ห้องหกปุ๊บเลขสองเขียนไว้ก่อนแล้วมันจะได้ออกให้ถูกไหม เลขสองห้องไหนลุง ห้องสี่เฮ้ย ห้องห้าหรือห้องห้าเนี่ยห้องเจ็ดก็ห้องเนี่ยห้องหอเจ็ดน่ะ เอาห้อง
อะไรอะไรต่ออ่ะมึงเอา อ่ะถามต่อ
ถามถามเข้าอายุเท่าไหร่
อ่ะ
เนี่ย
How old are you?
เนี่ย
Excuse me?
อยู่ อ้น
How old are you? How old are you?
Very old. Very old.
How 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 old how you old how how you old how how you year อ่ะ เฮียเฮียนี่กูถามว่าเฮียนี่คืออายุมึงอย่าไปปัวถั่วที่
Gaat nog steeds goed?
ไม่ไม่ไอ้นั่นมันบอกหกหกสิบสองเท่าไหร่
Gaat goed? Gaat goed?
แต่กูนี่คือไม่ถึงเจ็ดสิบเขาบอกประมาณนั้น
Wat zeg je?
ห้องห้าเหรอ
Ja, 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 ja.
ห้องหกวะเออ
Dat praat tegen mij steeds.
มึงถามเขามีเมียน้อยไหมถามมีเมียน้อยไหม
Ja.
เมียนะ
Ze maken een film van.
มีมีมีไหมมีมีไหม
ไม่มึงก็ต้องถามเป็นภาษาอังกฤษก็มึงเองก็
ก็ภาษาอังกฤษแปลว่าเขาสับมาประกอบว่ามันมีไง ถูกไหมนี่คือว่าเขารู้เรื่องว่าถ้าแปลไหมมึงปัวไหม
อ่ะมึงถาม
มีนีไหมคือว่ามีเมียน้อยไหม
No, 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 no.
เมียจริงยังไม่มาเลย
No, no.
เอ้า
สับไปสิสับสิ สับเลย
มึงถามว่าเขามีเมียน้อยไหมเป็นภาษาอังกฤษให้หน่อย
ไม่มีคือ no
รู้ได้ไงมึงยังไม่ถามเลย
มึงตอบว่า no ไหม
Goeie,
no พีทไหมไอ้เหี้ย
goeie, goeie. Maar eer, maar eer,
มึงไม่ตอบกันมั่งวะ
maar eer.
มีแล้วมีมีเมียจริงอยู่อยู่บ้าน
เอา
มันตอบว่าอย่างนี้เขาฟังอยู่แล้วพูดเลยต่อ เมีย
งี้ดีกว่า
อ่ะ
มึงสอนฝรั่งพูดภาษาอังกฤษดิเออกูว่ามึงอะพูดภาษาอังกฤษเก่งกว่าฝรั่ง
นี่ แกเขาบอกว่า ให้